ถ้าหากการล้างและมาร์กทำให้คุณต้องเสียเวลาทั้งวันแบบนี้ บอกลาได้เลย ใหม่ B'secret Golden Honey Ball สบู่กึ่งมาสก์ดีท็อกผิว นวัตกรรมการมาร์กหน้ารูปแบบสบู่ ที่แรกและที่เดียวเท่านั้น ยกระดับการทำความสะอาดผิวหน้าด้วยสบู่ผสมมาร์กดีท็อกผิวรวดเร็วแบบ ทู in วัน ในครั้งเดียว เพียงกลิ้ง หนืด ยึด มาร์กตบและยืดเบาๆ ทิ้งไว้หนึ่งนาที ถูบนใบหน้าและล้างออก ด้วยคุณสมบัติการยืดเป็นพิเศษ จะช่วยยึดเกาะนำสิ่งสกปรกออกจากชั้นผิว เปิดรับการบำรุงอย่างเต็มที่ ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดพิเศษที่มีคุณประโยชน์ต่อผิวกว่า สิบ ชนิด อาทิเช่น สารสกัดจากน้ำผึ้งป่า มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการอักเสบ สมานแผล ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ทำให้ผิวหนังมีความอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่น ชุ่มชื่น ไม่แพ้ง่าย สารสกัดจากนมผึ้งมีคุณสมบัติช่วยปรับเซลล์ผิว ทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย สารสกัดจากเมือกหอยทาก Snail Extract มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพ ดูดซับสิ่งสกปรกออกจากผิวหนัง เพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่เซลล์ผิว สารสกัดจากเปลือกมังคุด มีคุณสมบัติช่วยลดอาการอักเสบของเซลล์ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดสิว คอลลาเจน มีคุณสมบัติซ่อมแซมริ้วรอยลึกบนผิวหนัง ผิวจึงกระชับ ใส และเรียบเนียน กลูตาไทโอน มีคุณสมบัติยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกระ ฝ้า และจุดด่างดำ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากทองคำ ดอกลาเวนเดอร์ วิตามินบี น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว และอื่นๆ ทั้งหมดรวมอยู่ในมาร์คลูกผึ้งก้อนนี้ และเพื่อการเห็นผลที่ชัดเจน ควรใช้ควบคู่กับครีมน้ำผึ้งป่า B'secret Forest Honey Bee Cream เนื่องจากเป็นสูตรที่คิดค้นสำหรับใช้คู่กัน จะเห็นผลดีที่สุด ใหม่ สบู่กึ่งมาร์ก B'secret Golden Honey Ball นวัตกรรมเพื่อการทำความสะอาดและดีท็อกผิว บำรุงเต็มรูปแบบในหนึ่งนาที กลิ้งแล้วหนืด ยืดแล้วมาร์ก พิเศษ แปด ลูก ใช้นานหลายเดือน เพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น เฉลี่ยแล้วถูกและดีกว่าสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าทั่วไป อย่างแน่นอน สั่งซื้อได้ที่ Facebook B'secret Thailand และผ่านตัวแทนจำหน่ายใต้คลิปนี้